นี่ครับพี่น้อง
Hello, my friend.
Ja.
Welcome to Sweden.
Ja, tack så mycket.
Välkommen.
Ja, tack. Du är snäll. Ja, bra kompis.
ขอบคุณค่ะ
Ja, tack så mycket.
Tack.
สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้องโอ้โหพอกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วนะครับผมพี่น้อง โอ้มื้อนี้พามาอาหรับเลยพี่น้องนี่ฮ้านหรือฮ้านแขกครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไป่ะเท่าเฮาซื้อหยังมื้อนี้ พาเจมาช้อปปิ้งครับผมพี่น้อง พามา ซื้อของร้านอาหรับโอ้ซิมเขาแจกฟรีเลยพี่น้อง นี่ว่าซื้อแล้วพาเบิ่งพี่น้องว่ามีหยังแหน่ น้ำมันพืชก็มี Hej hej.
Hej, hej. Får du filma lite?
Ja, tack så mycket.
Bra, så
Ja,
Thailand.
Ja, jajamän. นี่ครับพี่น้อง มีของมากมายหลายอย่างครับพี่น้อง นี่พี่น้อง
ลูกกินแก ฮอน
โอ้ มีฮอดอันของไทยบ้านเฮาตัวนี้ นี่พี่น้อง น้ำยังกันติ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยก็มีได้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เนสกาแฟก็มีได้อพี่น้องนี่ นี่ครับผม
มีบอก
นี่พี่น้อง
มีกระป๋องก็มีตอนนี้
หอยมีหอยมีกระป๋อง โอ้ ของไทยก็มีได้อพี่น้องนี่
มีไวตามิล
มันติล่ะ
มีกระป๋อง
น้ำปลาตาปลาหมอกปลาหมึกก็มีพี่น้องเอ้ยมีเสแนวบ่แม่นอันเซเว่นปานเฮาโลด ใส่มีกระป๋องมาโซ่ดูติ พุ่นน่ะโอ้ นี่ครับพี่น้อง มีกระป๋อง
มีเฮ็ดสเต็กให้ลูกกินได้บ่นี่
มีเบิด เห็นบ่
สเต็กสเต็ก สเต็กสเต็ก
โอ้น้ำมันหอยก็มีตัวนี้เนาะว่าแม่นอันเซเว่นบ้านเฮาตัวนี้ นี่แหละครับพี่น้องร้านแขกเพิ่นมีหลายแนวครับ มีฮอดเล่ฮอดหลอกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
มะขามเปียกก็มี
หม้อยใส่บักขามเปียก
ภาษาไทย
พุ่นน่ะมีฮอดบักขามเปียกเนาะ ปะโธ่พุ่นน่ะจักบาทบักขามเปียกเบิ่งราคาดู
29
29พี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ29คนบ้านเฮาก็สิคูณ3เนาะ ก็สิ6 70นี่แหละ นี่พี่น้องพามา เที่ยวชมร้านแขกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นครับ
มาที่รถ
อันนี้ก็สิเป็นของ เครื่องเทศบ้านเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง
มีคุณหมดเป็นเลย
โอ้อันนี้ก็ แนวนี้ก็บ้านเพิ่นนอนติ๊กเนาะ
อืมเขตนี่กินเป็นหมูแต่อยาก
พระเจ้า พาเจ๊ ติ๊กมา สุดซุ่มบักตอบักแตงดองพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันจะ
ร้านแขก
อันนี้จะคือแบบ ม่วงกวนบ้านเขาได้นี่เนาะ
เออก็สิไปส่งหั่นล่ะ
นี่
แม่น
เชอรี่กวน
ก็สิเฮ็ดมันแบบถนอมอาหารเนาะ เดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องมา เที่ยวชมบรรยากาศซุปเปอร์มาร์เก็ต ห้างแขกพี่น้อง โอ้ หออันนี้มีหอผ้าห่มพี่น้อง แต่บ่มีผ้าห่มโตโตเด้อพี่น้อง นี่เตาย่างก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ครับอันนี้เป็นของ gift shop พี่น้อง ผ้าห่มเพิ่มมีเบิดซุแนว แพมพอกแพมเพิร์ดก็มี เพิ่งถามมีหยังแน่นี่อยู่นี่เบิ่งดูนี่
ปลาทู
โอ้มีฮอดปลาทูอยู่พี่น้อง
มีปลาทูมีปลาจาระเม็ดมีปลาเอี่ยง
มีเบิดซุแนว
อันนี้ปลาอย่างอุบานของ
มีบ่เฮ้ย ตีนไก่
เบิดแล้วบอก
มีอยู่นะ
บออยู่นี่ไหม
บ่อยู่นี่มีอยู่นี่เด้ มีฮอดตีนไก่พี่น้องเอ้ยนี่พุ่นน่ะ
Jag tänkte handla några saker men
นี่พี่น้อง ตีนไก่24คนพี่น้อง เอาอยู่บ่ตีนไก่
เอาถุงนึง
เอา
เหลือถุงสุดท้าย นี่ว่าสิเฮ็ด มีอันมันบ่ว่ามีมันบ่อยู่
มีฮอดตีนไก่พี่น้อง
บ่มีหรอก มาให้เท่า
ร้านอาหรับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ของแช่แข็งก็มีหลายครับมีฮอด อันนี้ยังบุญเป็นซี่โครง แกะแพะบ่พี่น้อง อันนี้เป็นของ gift shop อยู่พี่น้อง โอ้ขนมอาหรับเพิ่นเด้พี่น้องเบิ่งนี่
มีปลานี่นำ
หม้อมีฮอดปลานิลติ๊กเอาโซ่ดูติ๊ก
บ่แม่นปลานิลปลาอย่างปลาทับทิม
บ่
ปลาทับทิมก็มี
ปลาทับทิมก็มีเด้พี่น้องโซ่ดูตัวละ39หรือตัวเท่าไหร่
ปลาทับทิมโลละ39ปลานิล
แท้ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีให้เลือกเอา
โอ้ตัวละบ่หรือกิโลละ
โลละ
โลละ39พี่น้อง
นี่คือกันมามีสองสีเลย
โอ้
ตัวน้อยตัวใหญ่เลือกเอา
ปลาทับทิมปลานิลก็มี
ต้องการนี่ปลาทูก็มี
ห้อยปลาสองก็มีตัวนี้ ปลาโทเจติ๊กมารีวิว ปลา สองปลาทับทิมก็มีเนาะ
โอ้ยไอ้น้ำอยากได้ถาดแนวนี้ถ่ายเป็นรูปใช่น้ำเขียนกู ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งเอาจับไปดูเดี๋ยวถ่ายให้ จับอยู่มาที่ให้แกเบิ่งติล่ะ
โอ้แล้วถาดถ่ายไปจังสิเลย
เออนี่
ไหนแกเบิ่งหรือแกมาเบิ่งระบุ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอันขนมบ้านเพิ่นได้นี่ขนมหวานบ้านเพิ่นครับ
มีกุ้งมีปลาหมึก
ขนมหวาน
มีกุ้งมีปลาหมึกมีทุกอย่าง
บ้าน อาหรับเพิ่นครับ เขาจะกินคือบ้านเฮานี่แหล้วเนาะ
มี
นี่ขนมหวานพี่น้อง ไปเบิ่งตู้เย็นดูตู้ติดข้างในมีหยังขาย
เดี๋ยวสิซื้ออันนี้ไปไว้ใส่แกงเห็ดก่อน
โอ้ เจ็บติดเอาอย่างนั้นไปใส่แกงเห็ด อีหยังนั่นเคิ่น
อันกระเจี๊ยบแช่แข็ง
อ๋อกระเจี๊ยบแช่แข็งก็มีจักบาทกระเจี๊ยบแช่แข็ง
11 บาท
เออถูกตัวละเนาะ
อันนี้กับกระเจี๊ยบแต่คนละพัน
แม่นบ่
อันนี้18 บาท เอาอัน11 บาทนี้แล้วมันถูก
ถูกเนาะ
ซื้อไปไว้อัน ซื้อไปไว้อันแกงใส่ เดี๋ยวไปวิน
นี่ละพี่น้องจะพามาเบิ่งนี่เด้อครับมีฮอดบักถอกบักทั่วพี่น้องเอ้ย คุณ เขาเจ้าอาหรับเขาเจ้า อันร้านแขกเขาเจ้ากินบักถอกบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะ อาหารเขาเจ้ามักเนาะ โอ้มีฮอดขางัวของตัวนี้ งัวสดๆบ่นี่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้บ่มีตับบ่นี่จุสดๆเด้อเนาะ
หอมบ้านเขามีบ่เคย
ไข่ก็มี ฮะ หอมมีอยู่เด้อล่ะหอมแดงหอมนี่บ่มีอยู่เอาไข่อยู่สักสองอันเท่า
ไปอันอีกาโอไปคุบไปเอ็นไปเอียงก็วินดิดเนี่ยเด้อ
เออ
ไปซื้อของ
ไข่นี่จักหน่วยนี่30หน่วยนี่49คนนี่พี่น้องนี่ล่ะ เป็นแพ็คครับผม ห้วยมาหาตะเวนเถอะเนาะมื้อนี้พี่ ขอเบิ่งทางในดูหน่อยให้พี่น้องเบิ่งดูเท่ามีหยังแหน่ผักข้างใน
เบอร์ M เบอร์
อันนี้เป็น
L
ตู้แช่แข็งต่างหากเด้อพี่น้อง
ตู้แช่เย็น
ตู้แช่เย็นเด้อพี่น้อง อันนี้มีหอดมันครับโลละ8คนพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ผักโบงาม
นี่ผักพี่น้อง
ผักโบงาม
สะระนงสะระแหน่ บักคงบักพริก
ผักที่ ผักเหลือ ผักโบงาม
บักพริกเด้อพี่น้องเบิ่งบักพริก บักพริก99คนเด้อพี่น้องโลนึงเด้อครับนี่ พริกแดง พริก เขียวนี่โล50 159ครับผม มีเบิดผักค้างนางยาพี่น้องเอ้ยผักสอบผักซี่ก็มี
มึกหน้ามันจะได้ซื้อไปยังเท่า
ของนางมี3-4หน่วยละ เด้อพี่น้องโอ้ยบักเขือพี่น้องเอ้ยมึงติล่ะคุณน่ะบักทั่วก็มีเด้อพี่น้อง79คนต่อกิโลครับผม
บักม่วง
คุณน่ะเห็ดก็มี บักเขือก็มีพี่น้องบักเขือ59ครับผม คุณน่ะบักแตงหน่อยก็มี ลูกไส้หน่อยมากเด้อบักแตงหน่อย
มันระบบงามเว้ยมันแหวมันหัก มันแหวมันแหว
เด้อพี่น้องพามา
แหวมันไว้บ่งาม
บ่งางบ่เอาละเด้อครับ อันนี้ห้องแช่แข็งเพิ่นครับพี่น้อง
น้องป๊อกซื้ออะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตกใจเลย ไม่เห็นนะ
ผลไม้ครับผม
อันนี้ตัวเล็กเนาะตัวเล็กไม่เห็นน่ะ แอตติก็พอ
ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานนะน้องป๊อปเนาะครับผมต่างยากนะเนาะ
สบายดี
เออ
มาซื้ออาหารนก นกก็ชอบ
ใช่มันอร่อยมากซื้อที่อื่นไม่อร่อยเท่าอันนี้นะ
ผมโม่ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่
เขาบอกว่าเธอกินอาหารนก
คนสวีเดนของไม่กินไง
โอ้จ่ายเงินไปพี่น้อง นี่ครับผม ทำพ่อค้ารอป่ะครับพี่น้อง เฮ้ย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  นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยพาเมียมาซื้อของ นี่แหละครับ ซื้อของครบพบของถูกกว่าพี่น้องว่า นี่ครับพี่น้อง
อันขวดฉัน
นี่ครับพี่น้อง
Hello, my friend.
Ja.
Welcome to Sweden.
Ja, tack så mycket.
Välkommen.
Ja, tack. Det är snäll. Ja, bra kompis.
Tack.
Ja, tack så mycket.
ค่ะ
นี่แหละครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมา ชมมาเบิงร้าน อาหรับหรือร้านแขก ในออตซุนพี่น้องเอ้ยครับผม นี่แหละครับผม เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวบุญมีทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับพี่น้องครับร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง